ครับ พาพี่น้องมาเยี่ยมชมกระท่อมเถียงนาน้อยครับ ครับมีแต่คนอิจฉาครับมีเงินเป็นพันล้านก็ ซื้อไม่ได้ครับผม ถ้าเขาไม่ขายให้ถ้าเจ้าของเขาไม่ขายให้ก็ซื้อไม่ได้ครับ คือบรรยากาศนะครับ เป็นอะไรที่มีความสุขมากครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินครับ ก็มีความสุขได้ครับใช้ชีวิตแบบพอเพียงครับผม นี่ครับตัวอย่างครับ เป็นที่เป็นร้อยไร่เลยครับที่เยอะมากครับผม หว่านข้าวแล้วครับ ผมตั้งใจที่จะพามาดูกระท่อมเถียงนาน้อยครับผม บรรยากาศน่าอยู่มากครับถึงจะดู แบบ ยังไงนะครับแต่น่าอยู่ครับธรรมชาติร่มรื่นมีร่ม มีห่มมะม่วงมีร่มมะม่วงมีร่มต้นไม้ แล้วก็ โครงสร้างไม้ยูคาครับผม แล้วก็เสาปูนครับ4ต้นครับแล้วก็ มีที่นั่ง พักผ่อนเก็บของเก็บอะไรครับ ขอปลูกมะม่วงปลูกอะไรด้วยนี่ครับปลูกต้นไม้ปลูกอะไรครับมีไม้เยอะแยะเลยครับ มีต้นไม้เพียบเลย เยอะมากครับผม บรรยากาศดีครับผมดูบรรยากาศ นี่ครับมานั่งเล่นนั่งพักผ่อนได้สบายปลวกก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่า เสาปูนสูงครับปลวกไม่สามารถขึ้นได้ครับ อย่างดีเลยครับนี่ถ้าแอร์ก็อาจจะขึ้นครับผม ติดถนนด้วยครับผมเส้นสุรินทร์ช่องจอมครับนี่ครับเก็บของเก็บอะไรไว้ครับ เวลานั้นก็หว่านข้าวหว่านอะไรเวลามานั่งกินข้าวนั่งพักผ่อนครับใครๆก็ผ่านมาก็จอดแวะครับจอดแวะข้างทางจอดแวะซื้อไก่ย่างส้มตำมานั่งกิน เจ้าของเขาก็ใจดีไม่หวงไม่ห้ามครับ ใครก็ผ่านมาก็มานั่งกินได้ครับผม ผ่านมาเห็นประจำครับนั่งกินนั่งอะไรก็มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางครับผมแล้วก็ ครับดูครับผมสังกะสีเราก็เก่านี่ครับแต่ว่าก็ <coughs> ทำดีครับไม้ มีไม้แบบนี้ด้วยแล้วก็ไม้ยูคาครับเป็นโครงสร้างครับแต่ก็ทนครับอยู่ในร่มครับ ครับไม้พวกนี้ถ้าอยู่ในร่มนี่ทนครับผม ดูครับ หายากครับแบบนี้ครับความสุขแบบนี้ครับ แล้วก็ทางเดินไปนาไปอะไรครับผมดู ถ้าไม่เจาะไว้มันกินครับไอ้ แมลงภู่ครับมันเจาะ นะครับทางเดินทางอะไรครับเดินตามคันไถนาครับถ้าพูดถึงแต่ก่อนก็จะเป็นอย่างนี้ครับข้าว ก็เริ่มออกแล้วครับเริ่มเกิดแล้วครับเริ่มงอกครับ ดูครับบรรยากาศก็ดีมากเลยครับผมที่เยอะเลย โอ้โชคดีนะครับหน้ากว้างเลยมีที่แบบนี้ครับ นี่แหละครับคือความสุขที่แท้จริงนะครับผมไม่ต้องมี เงินเยอะก็มีความสุขได้ครับผม ดูครับมีร่มมะม่วงมีร่มอะไรเอาไว้บังแดดบังอะไรได้ร่มทั้งวันเลยครับนี่ คือเจ้าของเขาฉลาดมากครับฉลาดทำครับเพราะว่าร่มทั้งวันครับผม ดูครับร่มทั้งวันเลย ร่มทั้งวัน ต้นมะม่วง ก็มีต้นยางนาครับแต่ว่าปลูกยางนาถ้าใหญ่โตมานี่ก็ ลำบากเลยครับผมถ้าต้นใหญ่ขึ้นมาครับผม นี่ครับความสุขยามบั้นปลายของชีวิตครับ นี่ครับมีเงินเป็นพันล้านก็ซื้อ ไม่ได้ครับผมความสุข มีเงินเป็นพันล้านก็ซื้อไม่ได้จริงๆครับผม ผมเอามาให้ฟังครับเปรียบเทียบครับความสุข ที่เงินซื้อไม่ได้ครับผมเงินซื้อความสุขไม่ได้ครับ เงินซื้อเวลาความรัก แล้วก็มิตรภาพ ความรัก แล้วก็ เงินซื้อไม่ได้คือ เวลา ความรักมิตรภาพ แล้วก็ความเจ็บป่วย เงินซื้อไม่ได้ ใช่ครับเงินซื้อ ไม่ได้คือความรักเวลาเงินซื้อเวลาไม่ได้เวลาความรัก มิตรภาพ เงินซื้อไม่ได้ครับผม มิตรภาพเงินซื้อไม่ได้